กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ผม M16CH วันนี้จากเสียงภาคเล่นเกม Roblox ตอนที่2กันนั่นเองวันนี้เราเผลอกดไปแล้วเสกมนุษย์ไปเลยเสกไปเลยดูฉันในอดีต เอาเลยแล้วทำไมมนุษย์ไม่สร้างอาณาจักรวะ เกิดอะไรอย่างขึ้น เอาล่ะปรับเป็นกฎนิดหน่อย แล้วก็เราต้องกดข้ามไปแล้ว ไม่ใช่เราต้องกดอันนี้ก่อนเอาออกไอพายุว่ามันจะทำลายมนุษย์ของฉัน เราจะเป็น วันนี้เราจะมาก่อสงครามโลกเล่นตลกกันนั่นเองพระเจ้าเล่นตลก เอาเลย เปลี่ยนมาเป็นกฎนิดหน่อย โอเค มาแล้วท่านผู้ชมเรา
แอร์ปิดหน้าต่าง
ปิดหน้าต่างแล้วนี่ไงท่านผู้ชมเมื่อกี้ยายลี่ถาม เลยทำไมมนุษย์ไม่สร้างอาณาจักรเนี่ย โอ้เราต้องปรับกฎใส่ไปเยอะๆเลยมนุษย์มันไม่สร้างกฎ นี่ฟาสปาวใส่เยอะๆไปเลย ไปกดทำไมตรงนั้น กดเลย กว่าอาณาจักรจะสร้างเอ๋ลืมปรับบางอย่างไป ไม่ได้เราต้องปรับเป็นอาณาจักร โอ้โหนี่อาณาจักร อันนี้คืออาณาจักรธราวดี เอามาจากอาณาจักรโบราณเฉย ใส่โอ้โหนี่คืออาณาจักรศรีอยุธยา เรียกไปเลยแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ ชมกดไลค์ด้วย ความละเอียดระดับ 2K เลยนะ 2K หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่กดไลค์ด้วย เฮ้ยไอ้เจ้าพวกวัวบ้าไอ้เจ้าควายไม่ใช่ตัวอะไรนะ กระทิงหรือเปล่า ไม่ใช่กระทิงมันคือตัวอะไรนะแรดแรดนั่นแหละเอาหนูใส่ลงไปเลย เพนกวินใส่ลงไป เอาเลยใส่ลงไปต้องเสกมนุษย์เยอะๆมันน้อยเกินไปเราต้องสร้างมนุษย์เยอะๆเอาเลยเสกมนุษย์เยอะๆต้องการประชากรมหาศาล เอาเลยตัวฉันในดีเสกคนเยอะๆไปเลย เสกเยอะๆโอ้โหแหลกเลย FPS ตกอย่างรวดเร็ว ไม่นะ FPS ฉันตกอย่างรวดเร็วไม่ โอ้ไม่อาณาจักรเยอะเกิน เฮ้ย FPS เหลือ23 25 FPS เหลือประมาณ20แล้ว16โอ้แหลกเกิน สร้างอาณาจักรมั่วๆไปเลย ทุกคนต้องมีชีวิตรอด สร้างอาณาจักร ทุกคนต้องมีชีวิตรอดไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ นะ ฉันไม่โคตรแหลกโคตรแหลกโคตรแหลกแม่งแหลกไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม นะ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  ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่จาก M16CH กลายเป็น M16CH Pro เรามีฝีมือมากขึ้น อะไรทำสงครามแม่งเลยดีสงครามโลกเล่นตลกเริ่มขึ้นแล้ว ทำสงคราม เสียงเป็นอะไร เอาละท่านผู้ชม อยู่ในห้องแอร์นี่ก็เย็นสบาย เอาเลย ไม่นะ มันจะจบเร็วเกินไป เราต้องทำให้เกิดความแตกแยก เอาเลย เพิ่มคนลงไปอีก ให้มันดุดันไม่เกรงใจใคร ฟอร์เรนเจอร์มาด้วยเหรอ เอาเลย จัดการมันเลย จัดการมันเลย เลย เลย กลายเป็นร้องเพลงแล้วเนี่ย เอาเลย ต้องเกิดเป็นสงคราม ไม่ได้ แบบนี้แตกเร็วเกินไป <coughs> ทำสงครามโลก ไม่ เราต้องปรับเป็นอันนี้ซะก่อน ปรับเป็นระดับหมู่บ้าน ทีนี้เราก็จะแยกได้ง่ายขึ้น เอาไปเลย ทำให้ทุกคนเกิดความแตกแยก สงครามที่อยู่ได้นานๆ ฮ่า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  โอ้ รู้สึกว่าคลิปใกล้จะหมดแล้วนะ เลย มันคลิปประมาณ 4 นาที 14 วิ แล้วฉัน ถ้างั้นเราขอกราบลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมด้วย กดไลค์ กดติดตาม บ๊ายบาย